สำหรับผู้เข้าแข่งขันคนแรกที่มีความถนัดทางด้านของหวาน เซฟนวัตเขามาพร้อมกับความมั่นใจ และวาดฝันว่าเขาจะได้เป็นผู้ครอบครอง MasterChef Trophy
สวัสดีครับ ธนวัฒน์ชูประเสริฐโชคนะครับ หรือเซฟนะครับ ตอนนี้เป็นครูสอนทำขนม การเรียนของเราเนี่ยเราสอนอย่างง่าย ที่สำคัญเราเอาวิทยาศาสตร์เข้ามาจับกับเบเกอรี่แล้วรู้สึกว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมันอธิบายได้ มันทำให้คนเข้าใจได้มากขึ้น ผมอยากให้อาหารไทยและโดยเฉพาะขนมไทยทำง่ายเข้าถึงได้ทุกบ้าน ตอนนี้ก็ฝันไว้ว่า ยังไงก็เป็นที่หนึ่งครับผม
เรารู้ว่าของหวานเป็นสิ่งที่คุณถนัดแต่ในรอบออดิชั่นนี้ผ้ากันเปื้อนจะเป็นของผู้ที่ทำออกมาได้โดดเด่นที่สุดเท่านั้น
ครับเชฟ
ค่ะเชฟค่ะ พักต่อ
เซฟคะ ได้ข่าวว่าเป็นครูสอนทำขนม
ครับผม
คุณคิดว่าสูตรของคุณแม่นขนาดไหน
สำหรับผมนะครับทุกอย่างสามารถดิ้นได้นะครับถ้าเราเข้าใจอาหารและวิทยาศาสตร์อย่างแท้จริง
แล้วคุณแน่ใจไหมว่าสูตรคุณเป๊ะ
หลายๆท่านจะบอกว่าการทำขนมสูตรจะต้องเป๊ะนะครับแต่ถ้าเรารู้จักเนื้อของเขาเราสามารถปรับได้
แล้วถ้าสัดส่วนมันไม่เป๊ะเนี่ยมันจะออกมาอย่างที่คุณต้องการไหม
มันมีเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนได้อยู่นะครับแต่ว่าผมคำนวณอยู่แล้วในหัวมันจะมีหลายๆอย่างที่สามารถนำมาเป๊ะได้
ได้
ขอบคุณมากนะครับผมที่ช่วยผมครับคำว่าขนมหวานต้องเป๊ะเนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วทุกอย่างมันมีโครงสร้างหลักโครงสร้างรองเพราะผมบอกไปแล้วว่าถึงไม่ผิดพลาดผมก็แก้ได้
เหลือเวลาอีกเพียงสามนาทีเท่านั้นเร่งเลยนะครับ
ค่ะเชฟ
เซฟคะคุณเสร็จก่อนเวลาใช่ไหม
ครับเชฟ
และคุณมั่นใจในเมนูของคุณใช่ไหม
มั่นใจครับเชฟ ผมมั่นใจครับถ้าผมไม่มั่นใจผมไม่เสิร์ฟ ผมคิดว่าเมนูที่ผมทำอ่ะมันดีแล้ว
เซฟเสร็จก่อนคนอื่นเหรอก็แอบกลัวเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้กังวลขนาดนั้น
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลายกมือขึ้นค่ะ เซฟค่ะ
ผมก็ต้องชนะให้ได้ทุกอย่างผ่านการคำนวณมาหมดแล้ว มั่นใจ คอนเซปต์จานนี้นะครับผมอยากจะทำมะเฟืองผสมกับขนมตัวหนึ่งที่เป็นขนมไทยชื่อขนมลืมกลืนนะครับทานกับตัวเดโพแมทที่มีทั้งมะพร้าวกะทิแล้วก็มีไส้มะเฟืองอยู่ในเดโพแมทด้วยรสชาติก็จะเริ่มละมุนเข้ากันตัดรสชาติด้วยซอสเบอร์รี่ที่มีความเปรี้ยวแล้วก็ crumble ที่มีกลิ่นของข่าทำให้ texture สมบูรณ์มากขึ้น
แล้วสูตรคุณอะ เป๊ะไหม
โครงสร้างหลักเราเป๊ะนะครับผม ทำการ adapt ได้เต็มที่แล้วครับ
นั่นก็แปลว่าการทำขนมสัดส่วนต้องค่อนข้างเป๊ะค่อนข้างแม่นยำ ใช่ไหม
ใช่ครับผม เราคิดว่าทุกอย่างที่เราทำมันคืออาหาร อาหารลื่นไหลได้ ผมไม่อยากให้คิดว่าอาหารมันต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะผมต้องการให้ทุกคนเข้าถึงอาหารอย่างง่ายมากกว่า
เซฟคะจานนี้นะ เป็นจานที่เซฟใช้ความคิดสร้างสรรค์ ได้ดี
ครับ
มีองค์ประกอบหลากหลายรสชาติค่อนข้างดีเลย
ครับ
ขอถามว่าวัตถุดิบหลักของจานนี้คืออะไรคะ
มะเฟืองครับ
มะเฟืองอยู่ไหนบ้างคะ
อยู่ในซอสตรงกลาง แล้วก็ในชั้นเดโพแมทสองชั้น
สิ่งที่คุณใส่เข้าไป องค์ประกอบหลากหลายมากกลิ่นอื่นๆกลบกลิ่นของมะเฟืองซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักที่มีกลิ่นค่อนข้างอ่อนอยู่แล้ว ความคิดสร้างสรรค์ดีรสชาติก็ค่อนข้างลงตัว แต่มะเฟืองอยู่ที่ไหนคะ
ก็บางทีเราก็ลืมคิดตรงนี้เกินไป องค์ประกอบหลักมันคือมะเฟือง ไม่ใช่สารพัดที่เราใส่ลงไป
สำหรับคุณทั้งสองคนสามารถทำของหวานออกมาได้ค่อนข้างดี แต่ยังมีข้อผิดพลาดอยู่เราเชื่อว่าหนึ่งในพวกคุณ มีโอกาสที่จะพัฒนาได้
ให้โอกาสเราได้ไหมทำได้ดีกว่านี้เราอยากมีโอกาสแก้ตัวค่ะ
และผ้ากันเปื้อนผืนนี้ จะเป็นของ เซฟค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วย
รู้สึกดีใจมากนะครับที่กรรมการเลือกเราให้พัฒนาต่อได้ แล้วก็ผมจะไม่ทำให้กรรมการผิดหวัง
Haley Konya, H group.